หัวปี วัตถุดิบแคลอรี่ต่ำ ประโยชน์เพียบ เหมาะสำหรับผู้ออกกำลังกายและผู้ที่ต้องการลดน้ำหนักโดยเฉพาะ สวัสดีครับ หัวปีนั้นสามารถบอกได้เลยว่าเป็นวัตถุดิบที่สามารถช่วยให้คุณลดน้ำหนักได้อย่างรวดเร็วครับ เนื่องจากหัวปีนั้นมีแคลอรี่ที่ต่ำมากครับ และยังมีวิตามินและแร่ธาตุที่สามารถช่วยบำรุงร่างกาย และเสริมสร้างกล้ามเนื้อได้อีกด้วย วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกันครับ กับประโยชน์ สาม ประการของหัวปี หนึ่ง ครับ หัวปีนั้นมีพลังงานที่ต่ำครับ และก็มีวิตามินแร่ธาตุที่สูง พร้อมทั้งกากใยอาหารที่สูงมาก ซึ่งสามารถทำให้คุณอิ่มท้องได้นาน และก็เหมาะกับผู้ที่ต้องการออกกำลังกาย เสริมสร้างกล้ามเนื้อ และลดความอ้วน เพียงแค่คุณรับประทาน หัวปีเป็นประจำอย่างน้อย สาม ครั้งต่อสัปดาห์ มันจะสามารถช่วยทำให้ร่างกายของคุณนั้นแข็งแรงมากยิ่งขึ้นได้แล้วครับ สอง ครับ หัวปีนั้นมีประโยชน์ในการช่วยบำรุงเลือดและบำรุงเซลล์ในร่างกายเป็นอย่างมากครับ ถ้าหากคุณเป็นอีกคนหนึ่งที่อยากจะเสริมสร้างกล้ามเนื้อและบำรุงเซลล์ในร่างกายไปพร้อมๆกัน เราก็ขอแนะนำให้คุณรับประทานหัวปีเป็นประจำนะครับ มันจะมีประโยชน์ในการช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อ และยังสามารถทำให้คุณดูแลสุขภาพในร่างกายของคุณได้ง่ายมากยิ่งขึ้น สาม ครับ หัวปีนั้นมีประโยชน์มากในการช่วยดูแลสุขภาพร่างกายโดยรวมสำหรับผู้ที่มีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องระดับน้ำตาลในร่างกาย รวมไปถึงปัญหาเรื่องไขมันส่วนเกินเป็นจำนวนมาก หัวปีเมื่อคุณรับประทานเป็นประจำ มันจะสามารถช่วยควบคุมปัญหาเหล่านั้นได้ครับ และยังสามารถช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการย่อยอาหาร และสามารถช่วยกำจัดของเสียตกค้างในลำไส้ขับออกทางอุจจาระปัสสาวะได้ง่ายมากยิ่งขึ้นอีกด้วยครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับประโยชน์ที่น่าสนใจและสรรพคุณดีๆจากหัวปีในครั้งนี้ ถ้าหากคุณชอบหรือคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ผู้สนับสนุนรายการ
ไงครับทุกคน เปิดตัวความอร่อยกับขนมทาโกยากิ by ณเดชน์
เสิร์ฟความอร่อยแบบยั่วๆจ้า เมนูและไส้ทาโกยากิครับ สนใจความอร่อยเพื่อจัดจำหน่ายหรือออกงาน สามารถโทรติดต่อหรือแอดไลน์ได้เลยนะครับ